สวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม Hercules บีบอครับคลิปนี้ขอไม่ใส่ intro แล้วกันนะ ก็นี่ก็จะมารีวิวด้วงกว่างนะครับ ก็นี่หากล่องเก่าๆผมเจอแล้วนี่กล่องนี้จำได้ผมใส่ ด้วงขีบฟันเลื่อยนะครับเมื่อก่อนก็ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกครับผมก็คือ ด้วงคีมคือวีเดนผมเสียชีวิตลงแล้วนะครับ คือ มันเสียชีวิตน่าจะตอนกลางคืนนะครับ พอตื่นมามันก็เละเลยครับก็ก็คืออยากลองสตาร์ทนะแต่คอมันหักไปแล้ว เออ มาลองมาต่อกันนะในรูปครับเดี๋ยวขึ้นให้ดู นี่ คนนี้ก็จะมารีวิวด้วงกว่างชนที่ได้มานะครับ ก็มีไปหามาเล็กน้อยนะ อันนี้ตัวแรกแล้วกัน มืดๆหน่อยนะ นี่เป็นด้วงกว่างชน นะครับตัวใหญ่อยู่นะ กล่องกูเยอะ จากเหนือนะครับกระร้านนั่นแหละครับ เล่นฟอกกี้ โอ้ยฉีด เนี่ยอันนี้แหละ เดี๋ยวหาตัวนี้เก็บ ตัวต่อไปเนี่ยฮะอ้าวเฮียอยู่ไหนวะ เป็นกวางชนนะครับตัวนี้ เขาแถมมาให้นะ ซื้อตัวนั้นมาเขาแถมตัวนี้ให้ นี่ก็ใหญ่อยู่นะ คลิปหน้ามีรีวิวด้วงอีกนะทุกคนเอ้ย เราดูกันว่าเป็นพันธุ์อะไรนะ มันเกาะเว้ย เออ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  ใจเย็นนะครับ มันเกาะจิบหายเลยฮะดวงเหนือเนี่ย ไม่ปล่อยแล้วโอเครีวิวแม่งนี้แหละแมวดิแมวมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ย ขอเวลาคุยหาอ่าเจอแล้ว นี่เลยตัวนี้เราไปหามานะ อันนี้ได้เมื่อวานนะครับผม โคตรเฟี้ยว นี่เจอเมื่อวานมันค่อนข้างน้อยนะที่นี่จะดื้อมาก อยากได้ก็บอกนะ <coughs> นี่เดี๋ยว เออเออโคตรเจ็บ โอ้มึงตาย อ่า เออเออ มีอีกตัวหนึ่งในนี้เพราะเราหาตัวผู้ได้สองตัว อ่านี่ไงตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้วันนี้เลยนะครับเอ้ยเมื่อวานเมื่อวานตอนค่ำๆหน่อย นี่ ผมใส่รวมกันมันไม่มีกล่องฮะ โอเคต่อไปก็จะตัวเมียนะครับผม ใส่กล่องนี้ต่อจากลูกครีมแค่นี้ ช่องตัวนะ เอามาให้ดู นี่ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ผมสวัสดีครับ มีตัวเมีย ก็จะลงเพาะเมื่อไหร่ก็จะทำคลิปบอกสวัสดีครับ เดี๋ยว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 ขอนี่เป็นปกคลิปแล้วกัน นี่โคตรเท่ไป